ที่บึงโขงหลงเนี่ยบึงใหญ่ๆอย่างเงี้ยมีน้ำเยอะๆเนี่ยก็น่าจะมีพญานาคอยู่ กลางคืนเนี่ยท่านจะอยู่ที่ศาลส่วนกลางวันเนี่ยท่านจะอยู่ในน้ำมันมีภาพอยู่ภาพนึงคือไปอัดรูปออกมาเนี่ยกลายเป็นรูปผู้ชาย
โอ้โห
แต่คนที่รำเนี่ยเป็นผู้หญิงทั้งหมด
พี่แหม่มจะเป็นคนมองเห็น
ครับ
นู่นนี่นั่น
ครับเห็นปู่เนี่ยเป็นยังไงลักษณะ
เป็นอะไรที่น่ากลัวเหมือนงูยักษ์แต่ลักษณะมันก็จะต่างกันจากงู
งูใหญ่
ช่วงที่ท่านกำลังจะบันทึกภาพอยู่เนี่ยมีพญานาคขึ้นเขาเรียกว่านาคสะดุ้งก็คือลักษณะนี้
นี่ก็หมายความว่าคำสาปก็จบสิ้นแล้ว
จบสิ้นแล้วกำลังเจริญรุ่งเรือง
เพราะว่าสาปมาอย่างยาวนาน
สนับสนุนโดย โรงเรียนสอนภาษาอังกฤษสำหรับเด็ก I Can Read เริ่มต้นที่นี่ ภาษาอังกฤษดีตลอดชีวิต
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่หนุ่มคงกระพัน official นะครับ EP นี้ผมพาท่านผู้ชมเดินทางไกลนะครับมาที่จังหวัดบึงกาฬอยู่ที่บึงโขงหลงนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะฮะที่มีความเชื่อความศรัทธาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องราวของพญานาคบอกเลยว่า EP นี้พลาดไม่ได้นะครับและในตอนนี้ผมก็ได้รับเกียรติจากพี่โชคอนันต์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แหม่มสวัสดีครับ นะฮะ
ครับ
เรียกว่าเป็นบุคคลต้นเรื่องนะในเรื่องราวของปู่อือลือนะครับแล้วก็เรื่องราวของพญานาคที่จังหวัดบึงกาฬนะฮะที่เราคนไทยทั้งประเทศตอนนี้เนี่ยได้รับรู้รับฟังกันเดี๋ยววันนี้ให้พี่โชคอนันต์กับพี่แหม่มนะเล่าให้ฟังเรื่องราวที่มานะครับว่ามีความเกี่ยวพันมีความมาเกี่ยวข้องกับพญานาคได้อย่างไร
ขอย้อนไปเมื่อทัก10
ครับ
ปีที่แล้วพ.ศ. 2554 นะครับขณะนั้นเนี่ยอำเภอบึงโขงหลงยังขึ้นกับจังหวัดหนองคายอยู่
ครับ ครับ
ผมได้รับคำสั่งแต่งตั้งให้มาดำรงตำแหน่งเป็นผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรบึงโขงหลงวันแรกนะครับวันแรกที่เข้ามารายงานตัวด้านหลังบ้านพักของโรงพักเนี่ยอยู่ติดกับบึงโขงหลงด้านหลังนี่แหละ
ครับ
ในจิตก็คิดนะครับแล้วก็มองไปที่บึงเนี่ยว่าจะต้องมีพญานาคอยู่ด้วยความที่ว่าหนองคายเนี่ยเป็นจังหวัดที่พญานาคโด่งดังมาก
เรามีเรื่องราวของบั้งไฟพญานาคอะไรต่ออะไรนะ
ครับเพราะตอนนั้นขึ้นกับจังหวัดหนองคายก็เลยคิดไปว่าเอ๊ะที่บึงโขงหลงเนี่ยบึงใหญ่ๆอย่างเงี้ยมีน้ำเยอะๆเนี่ยก็น่าจะมีพญานาคอยู่
ครับ
คราวนี้หลังจากที่อยู่ไปได้พักหนึ่งก็มีอยู่คืนหนึ่งก็ เกิดนิมิตในนิมิตนั้นเนี่ยมี ชายแก่นะครับชายแก่ผอมๆเนี่ยแต่งกายด้วยนุ่งขาวห่มขาว
ครับ ครับ
นะครับเราก็เรียกปู่ปู่ปู่คือใคร
ครับ
ท่านก็บอกว่าปู่คือปู่อือลือ เรามาวันแรกๆเคยได้ยินชาวบ้านพูดถึงปู่อือลือเนี่ย
ครับ
แต่ก็ยังไม่รู้ว่า ท่านคือใครยังไง
ครับ
นะครับต่อมาฝันอีก
ฝันอีก
เหมือนพูดคุยสนทนาในทางความฝันนะครับว่ากลางคืนเนี่ยท่านจะอยู่ที่ศาล
ครับ ครับ
ส่วนกลางวันเนี่ยท่านจะอยู่ในน้ำแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยได้มีโอกาสมากราบที่ศาลเนี่ย
ครับ
แต่ว่า ถามว่าปู่อือลือคือองค์ไหน ไม่รู้ก็คือว่าเทวรูปของปู่ที่เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยยังไม่มี
โอเค
มีเพียงตุ๊กตามีแรงต่างเนี่ย
ครับ
มาตั้งอยู่แล้วก็ไปกราบ
ครับ
จนมาอยู่วันหนึ่งท่านก็อยากได้บ้านได้ศาลใหม่ว่าอยากได้เป็นศาลไม้เพราะว่าศาลปูนเนี่ยท่านอยู่ไม่ได้ร้อนที่ว่ากลางวันท่านจำเป็นต้องไปอยู่ในน้ำอ่ะ
ครับ
กลางคืนท่านมาอยู่
อืม
ที่ศาลอ่ะ
อันนี้ท่านบอกพี่ถูกไหมฮะในฝันนะ
ครับ ครับคราวนี้ก็เลยมาคิดว่าเราคงจะต้อง สร้างศาลเนี่ยเป็นศาลไม้เนี่ยถวายให้ท่านหน่อย
ครับ
นะครับแต่ก็ยังว่ารูปแบบของศาลเนี่ยเราจะทำยังไงก็บังเอิญมีอยู่วันนึงขับรถผ่าน
ครับ
เขาทำเป็นคล้ายๆว่าเป็นศาลาน็อกดาวน์เนี่ย
ครับ
ทำไว้ขายก็เลยเข้าไปถามเจ้าของร้านว่าทำศาลได้ไหม
ครับ
เขาก็บอกเขาไม่เคยทำคราวนี้ทางเจ้าของเขาเนี่ยก็เลยมาหาที่โรงพักว่าจะให้ผมทำศาลเนี่ยจะทำลักษณะไหนยังไง
ตอนนั้นท่านบอกท่านอยากสร้างอาสมให้ปู่อือลือซึ่งปู่อือลือเนี่ย ท่านไม่มีที่พักพิงที่อยู่บนบก
ครับ
บนฝั่งเพราะปกติท่านอยู่น้ำ
ครับ
ด้วยความเป็นช่างเราก็คำนวณคร่าวๆ
ครับ ครับ
ตีราคา170,000 บาทท่านก็บอกโอเคแต่ตอนนี้ท่านยังไม่มีเงินสักบาทหนึ่ง
อ้าวอยากสร้างแล้วไม่มีเงิน
ไม่มีเงินนะ ระหว่างที่ผมออกจากห้องท่าน
ครับ
ผมหันกลับไปท่านเอางี้ก็แล้วกัน
ครับ
ถ้าเกิดท่านมีเงินหนึ่งหรือถ้าผมมีนิมิตที่ดี
ครับ
ผมสัญญาผมจะสร้างคืนนั้นเลย ผมตื่นขึ้นมาผมเหงื่อท่วมตัวเมื่อยฝันว่าผมได้สร้างศาลให้หลวงปู่สร้างศาลแบบเอาลูกน้องสร้างแบบ
โดยพื้นฐานแล้วพี่รู้จักปู่อือลือก่อนไหม
ไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักเลยเพราะพี่อยู่อีกอำเภอถูกไหม
ไม่รู้จัก อีกอำเภอ
ไม่ได้อยู่บึงโขงหลงถูกไหม
ใช่ไม่รู้เรื่องไม่รู้จักเลยไม่รู้เลย
ไม่รู้จักเลยปู่อือลือเป็นใครไม่รู้ ในฝันท่านมาไง
มาลักษณะสั่งว่า เขาต้องการเรานี่เคยเป็นทหาร ต้องสร้างให้เขาอยู่ เราก็บอกเราสร้างพาลูกน้องสร้างด้วยความเต็มใจ
ทั้งคืนเลย
ทั้งคืนเหงื่อแตกเลยผมก็โทรเลยโทรน้ำกับ
เหงื่อแตกเต็ม
บอกนาย
ครับ
ผมจาวิทย์ ผมรับปากผมจะสร้างศาลให้ปู่ ผู้กำกับดีใจทางโทรศัพท์บอกนี่สิ กูว่าแล้วมึงต้องสร้างแกบอก ปุ๊บผู้กำกับบอกว่าการสร้างอาสมแบบมันน่าจะอยู่ที่สมุทรสาครหรืออะไร
ครับ
ท่านจะไปเอาแบบมาให้
ครับ
โอเคครับผมจะเตรียมไม้รอ
ตกลงว่าพี่ทำแล้วนะ แต่แบบยังไม่มา
ผมก็ ยังไม่มาแต่ผมเตรียมไม้แล้วผมขึ้นเลย
เอ้าขึ้นก่อนเลย
ขึ้นก่อนเลยรู้ว่ากว้างเท่านี้ยาวนี่ผมขึ้นเลยผมก็จุดธูปและผมก็สร้างศาลผมมีความรู้ว่า ขี้อยู่คู่ไป
ครับ
ขี้อยู่คือถ้าเป็นคนต้องขี้
ครับ
ถ้าเป็นศาลเป็นบุตรต้องเป็นคู่จั่วผมทำเป็นจั่วคู่ลูกบันไดคู่ทำคู่ตามอาสมขึ้นไปมีนั่งครับ
ครับ ครับ ครับ
ผมสร้างศาล7 วันแบบมา
ครับ
ขนหัวลุกแบบที่มาจั่ว2 ชั้นบันไดลูกบันไดเป๊ะเหมือนศาลแม้แต่สียังเป็นสีแดง
ฮะเป๊ะกับที่เราสร้างเลยเฮ้ย
ผู้กำกับไปผู้กำกับโอ้โห ท่านก็ตกใจเหมือนผมเลย มันใช่เหรอเนี่ยมันเป๊ะเลย
ก็คือหมายความว่าบ้านปู่อือลือหรือว่าศาลปู่อือลือศาลใหม่ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้
ครับ
คือแบบที่ท่านต้องการอยากได้
ครับ
ไปเข้าฝันเจ้าของร้านแล้ว
ครับ
แล้วเรื่องงบประมาณในการสร้างตอนนั้น
เรื่องงบประมาณตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านเนี่ยก็เหมือนก็เขาศรัทธาอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะรู้จักปู่อือลือเนี่ยก็เลยว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวจะทำเป็นพระป่าสามัคคีขึ้นมาดีกว่า
หาจากไหนยังไงพี่ ครับ ครับ
จะได้ทุกคนมีส่วนร่วม
ครับ
ร่วมแรงร่วมใจกัน
ครับ
นะครับในส่วนของศาลที่วันที่จะมาตั้งศาลเนี่ยเขาก็ใส่รถ
ครับ
เฮียบมา
เอามาติดตั้ง
ติดตั้ง
ครับ
จนชาวบ้านเขาดีอกดีใจชัยโยโห่ร้องกันใหญ่มาช่วยกันยกลงแรงต่างมาตั้งทำพิธีตั้ง
ครับ
พอตั้งศาลเสร็จก็กำหนดวันทอดพระป่าสามัคคีก็คือวันที่ 4 พฤษภาคม
ครับ
2554 ซึ่ง เป็นวันแรกที่เริ่มทำบุญตั้งศาล
ครับ
ในวันนั้นก็มีการทอดพระป่าสามัคคีผลปรากฏว่า สาธุชนหลั่งไหลผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายนะหลั่งไหลมาเนี่ยได้เงินเนี่ยหลังจากจ่ายค่าศาลแล้วก็ยังมีเงินที่จะทำบุญ
ครับ
บริหารจัดการในเรื่องอื่นอีก
ครับ
แล้วก่อนที่วันที่จะมีการทำบุญวันที่ 4 พฤษภาคม 2554 เนี่ยก่อนนั้นท่านก็มาบอก ทางนิมิตอีกว่า เดี๋ยววันนั้นนะวันที่ทำบุญ ขึ้นศาลใหม่เนี่ย
ครับ
ปู่จะมาว่ายน้ำให้ดู
โอ้โห
หลังจากที่เราตื่นมานะเราก็มาคุยกับชาวบ้านว่าเดี๋ยวท่านจะมาว่ายน้ำให้ดู แล้วหลังจากทำบุญเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยประมาณทักช่วง 3-4 โมงเย็นเนี่ย
ครับ
ก็มีชาวบ้านเขาเซ็งแซ่กันว่าปู่ขึ้นจริงๆปู่มาว่ายน้ำจริงๆปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยก็ต่างคนต่างเห็นก็จะ
อืม
ไม่เหมือนกันบางคนก็บอกว่าเห็นเนี่ยนะเท่าต้นมะพร้าว
อือหือ
เขาทำมือลักษณะบอกเนี่ย ใหญ่
อืม
ตัวใหญ่เนี่ยเท่านี้บางคนก็บอกว่าเท่าลำตาลลำตาลก็คือต้นตาล
ครับ
ก็อ้าวนั่นก็คือครั้งแรก
ครับ
ครั้งต่อๆมาก็มีพิธีการทำบุญที่ศาลเนี่ยท่านก็มาบอกอีกว่าเดี๋ยวตอนบ่ายนะ ปู่จะมาขึ้นว่ายน้ำว่ายอะไรเงี้ย เราก็บอกเขาอีก
ครับ
ก็มีชาวบ้านเข้ามาดูเขาเห็นเขาก็ฮือฮา
อืม
เขาก็บอกต่อๆกันบอกปู่ขึ้นจริงๆนะครับ
ครับ
จนมาวันที่น่าจะเป็น 8 มิถุนา 2514 ทางหมู่บ้านเนี่ยเขาจัดงานบุญบั้งไฟขึ้น
ครับ
ก่อนหน้าที่จะแห่บั้งไฟมาเนี่ยเขาก็จะมีรำถวาย เขา
รำนะฮะ
เมื่อเหมือนรำถวายขอพรปู่
ครับครับ
ซึ่งปาฏิหาริย์วันนั้นเนี่ยมันมีภาพอยู่ภาพนึง ที่นางรำที่รำถวายเนี่ยพอปริ้นเอาออกมาเนี่ยคือไปอัดรูปออกมาเนี่ยกลายเป็นรูปผู้ชาย
โอ้โห
แต่คนที่รำเนี่ยเป็นผู้หญิงทั้งหมด
โอ้โหภาพนี้บันทึกไว้ได้
บันทึกภาพไว้ได้นะครับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรกเลยที่เริ่มบันทึกภาพได้นะครับแล้ว
อ๋อ
หลังจากที่เขารำถวายนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยมีริ้วขึ้นในน้ำเนี่ยเป็นครีบหลังแวบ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 เนี่ยแล้วหลังจากนั้นก็มีการทำบุญที่ศาลอีกแรงต่างเนี่ย
ครับ ครับ
ท่านก็มาบอกอีกแหละว่า เดี๋ยวปู่ก็จะมา ไปน้ำให้ดูอีกนะ หลังจาก
นี่พี่โชคอนันต์นี่ปู่มาเข้าฝันบ่อยนะ
ครับ
ท่านตอนนั้นเนี่ยท่านบอกหรือยังว่าพี่โชคอนันต์เป็นลูกเป็นอะไรบอกยัง
ท่านไม่บอกตรงๆท่านไปบอกในร่างทรงอะไรต่างๆเนี่ยบอกว่า
เขาเป็นลูก
บอกเป็นลูก
อ๋อเพราะว่าเป็นคำถามนะฮะทำไมถึงจะเป็นพี่โชคอนันต์ทำไมท่านไม่ไปเข้าฝันคนอื่นนะก็เป็นคำถามแต่สุดท้ายเนี่ยคำตอบที่ได้มาก็คือว่า
อย่างเงี้ย
ปู่เนี่ยก็ไปบอกคนอื่น
ครับ
ว่าพี่โชคอนันต์เนี่ยเป็นลูก
ซึ่งคนที่มาบอกเนี่ยไม่ได้บอกคนเดียวนะก็คือไปบอกผ่านคนอื่นหลายๆคนจนเขาเรียกว่า ลูกชายปู่
เป็นผู้ถูกเลือกนะฮะ
ก็น่าจะอย่างนั้น
ฮะฮะ
ซึ่งเราเองเราก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ คือพูดตามภาษาชาวบ้านทำไมต้องเป็นเรา
ครับ
แล้วคราวนี้ผลปรากฏว่าชาวบ้านเนี่ย
ครับ
เขาโทรไปบอกสถานีวิทยุสถานีวิทยุก็ออกข่าวว่าขณะนี้ได้มีพญานาคมาว่ายน้ำที่บึงโขงหลงเนี่ยคนก็แห่แหนหลั่งไหลกันมาคุณหนุ่ม
พอสถานีวิทยุประกาศเนี่ยมากันเต็มเลยคราวนี้แล้วเห็นกันทุกคนไหมฮะ
ก็สิ่งเหล่านี้อยู่ที่จิตศรัทธาอยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคนนะครับอยู่ที่จิต
อืม ครับ ครับ
นะก็มีทั้งคนเห็นคนไม่เห็น
ครับ
คราวนี้เนี่ย วันที่ว่า ครั้งแรกที่พี่มาดูเลยเนี่ยพลตำรวจตรีธรรมจักรคงมงคล
ครับ
นะครับตอนนั้นท่านเป็นรองผู้บังคับการอยู่
ครับ
นะครับท่านเป็นผู้ที่เล่นกล้องถ่ายรูป นะครับท่านก็มองมองไปผลปรากฏว่าช่วงที่ท่านกำลังจะบันทึกภาพอยู่เนี่ยมีพญานาคขึ้น
ครับ
เหมือนงูเขาเรียกว่านาคสะดุ้งก็คือลักษณะนี้
ครับ
ท่านสามารถบันทึกภาพไว้ได้เป็นภาพนิ่งนั่นก็เป็นครั้งแรก
โอ้โหท่าน
และแค่ถ่ายได้จริงๆนะค้รับแต่บริเวณที่องค์ปู่ท่านขึ้นว่ายน้ำเนี่ย
ถ่ายติดพอดีเลยโอ บ่อย
ก็จะขึ้นจากเนี่ยฝั่งทางด้านซ้ายมือเนี่ย
ๆครับ
ว่ายไปทางด้านขวามือ
ครับ
ก็คือจากฝั่งซ้ายมือเราเนี่ย
ครับ
ไปทางด้านขวามือจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง
ครับ ครับ
นะครับ
เอาละถ้าเป็นตามความเชื่อนะเพราะฉะนั้นหมายความว่าเมืองบาดาลอะไรก็ต้องอยู่แถวนี้แหละ
ครับ
นะฮะ
ก็เชื่ออย่างนั้น
แล้วตกกลางคืนก็ไปนอนที่ศาล
ครับแล้วหลังจากที่ท่านบันทึกภาพได้เนี่ยท่านก็เลยเอาภาพ ที่ท่านบันทึกได้เนี่ย เอาให้ทั้งสื่อหลังจากนั้นเนี่ยสื่อเนี่ยก็ได้นำเสนอ
ครับ
ทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวน่ะหลังจากนั้นเนี่ยก็ <laughs> เลยเป็นข่าวในทางโซเชียลโด่งดังไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยบึงโขงหลงและเรื่องราวของพญานาคบึงโขงหลงเนี่ยเป็นที่รู้จัก ของคนไทยทั้งประเทศก็คือในช่วงปีนั้นถูกไหมฮะ
ครับปีที่พี่รับราชการอยู่ที่นี่
นะฮะก็เริ่ม แพร่กระจายออกไปและแน่นอนว่าคนจากทั่วประเทศนะฮะที่ศรัทธาในเรื่องของพญานาค
ครับ
ก็เริ่มหลั่งไหลมาที่นี่
ครับ
นะฮะมาถ่ายรูปมาชมนะฮะก็เกิดเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ จะมีเรือ
ครับ
นะครับพา
ครับ
นะฮะนักท่องเที่ยวนะครับเที่ยวบึงโขงหลงสวยงามท่านผู้ชมสวยงามแล้วเป็นบึงใหญ่นะ
ก่อนที่พี่จะย้ายจากบึงโขงหลงไปเนี่ย
ครับ
เมื่อ10 ปีที่แล้วนะก็เคยพูดกับชาวบ้านกับคณะกรรมการที่ศาลปู่เนี่ยบอกว่า ต่อไปในอนาคตนะจะมีศาลขึ้นกลางน้ำจะมีศาลขึ้นกลางน้ำแล้วก็บ้านเมืองเนี่ยจะเจริญรุ่งเรือง
อ๋อ อ๋อโอ้ท่านผู้ชม
เนี่ยคุณหนุ่มแล้วดูที่เนี่ย อะไรต่างๆเนี่ยเจริญรุ่งเรืองขึ้นเห็นไหมมีรีสอร์ทมีเรือนำเที่ยวมีอะไรต่างๆชาวบ้านเนี่ย
ครับ
ก็มีรายได้ขึ้นมาเยอะแยะ
ครับ
เนี่ย
ครับ ก็นั่นแหละครับคือเรื่องราวที่มาแล้วพี่แหม่มฮะ มาเริ่มเรียกว่าเห็นนะสัมผัสได้ถึงปู่อือลือเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็พี่แหม่มก็จะขอกล่าวไว้ก่อนว่า ทุกคนจะมองพี่แหม่มเหมือนเพี้ยน
อืม
เพราะว่าพี่แหม่มจะเป็นคนมองเห็น
ครับ
นู่นนี่นั่น
ครับ
แล้วก็จะสื่อนู่นสื่อนี่ได้
ครับ
แล้วทีนี้พอเขาเริ่มเราก็เริ่มเอาจิตมาถามละ
ครับ ครับ
ค่ะว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไง
ก็จะสามารถเห็นสื่อถึงปู่ได้ในแบบที่เห็นเป็นภาพเลยถูกไหมฮะเห็นปู่เนี่ยเป็นยังไงลักษณะท่าทางเคยคุยกับปู่ไหม
เป็นภาพ บ่อย
ค่ะ
บ่อย
บ่อยบ่อยมาก
<laughs> บ่อย
ส่วนมากพี่แหม่มจะเห็นในบึง
ไม่รู้จะถาม คุยบ่อยสิถ้าเห็นขนาดนี้
ส่วนมากจะเห็นในบึงก่อนที่ท่านจะขึ้น
เห็นในบึง
พี่แหม่มจะไม่เหมือนคนอื่นเขาจะเห็นธรรมดาแต่ ถ้าพี่แหม่มมันน้ำมันจะวน
ครับ
วนเสร็จแล้วปู่ก็จะขึ้น
ครับเห็นตอนอยู่ในบึงเป็นยังไงเป็นพญานาค
ก็เป็นพญานาค
สี
ก็เหมือนทั่วไปที่เขาเห็นกัน
ดำ
ค่ะ
แล้วตัวเท่าต้นตาลที่เขาว่าจริงไหมพี่ตัวขนาดนี้เนาะ
ตัวใหญ่
ใหญ่เนาะ
ค่ะมันก็จะไม่เป๊ะเหมือนภาพวาดนะ
ไม่เป๊ะ
มันจะไม่เป๊ะจะลักษณะอีกแบบหนึ่ง จะไม่สวยเหมือนภาพที่เขาวาดที่เขาจินตนาการขึ้นมามันจะไม่ใช่
อ๋อ ที่เราจินตนาการเห็นพญานาคก็จะเป็นแบบ วิจิตรเลยนะวิจิตรเลยอันจริงไม่ใช่
ที่เขานั่นน่ะมันไม่ใช่
จะเป็นแบบไหนพี่
เป็นอะไรที่น่ากลัว
ดำเลย
ดำเมี่ยมแล้วก็
มีหงอนแบบนี้ไหมฮะหรือไม่มี
มี
มี
ก็คือทั้งตาทั้งปากทั้งเขี้ยวเนี่ยจะ
แล้วก็ย้อยน้ำเมือกอะไร จะมาคนละอย่างที่
น่าเกลียดน่ากลัวเงี้ย
จินตนาการเขาเลยไม่ค่อยให้คนเห็นแบบนั้น
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วฮะอันนั้นคือภาพที่
เออ
โอ้
ศิลปินก็
ใช่
จินตนาการแล้วก็วาดให้วิจิตรนะ
ค่ะค่ะค่ะ
ใช่
ใช่ใช่
เป็นภาพงานศิลปะแต่ในความเป็นจริงอ่ะท่านก็จะดูโอ้โหมีเมือกมีน้ำมีอะไรนะ
โอ้โห น่ากลัวมาก ใช่ใช่น่ากลัว
ก็เรียกง่ายๆเหมือนงูใช่ไหม
เห
งูยักษ์งูใหญ่
มือนงูยักษ์แต่ลักษณะก็จะต่างกันจากงู
ครับ
แค่ทั้งท่านมีครีบ มีเขี้ยวมี
อ๋อมีครีบ เหมือนปลา
หงอน
ที่เป็นปลา
มีหงอนมีอะไร
มีงอนแล้วเวลาท่านจะขึ้นมาเวลาเป็นคนขึ้นมาเนี่ยเป็นยังไงพี่
ถ้าเป็นคนขึ้นมาก็เป็นคนแก่คนหนึ่งผอมๆนั่นแหละ ค่ะ
แล้วเวลาพี่แหม่มเห็นเป็นพญานาคอยู่ในน้ำเนี่ยก็คุยกันจากในน้ำบนบกเนี่ยแหละพี่ก็อยู่นี้แล้วคุยกับเขาตรงนี้อ่ะ
ส่วนมากจะกรี๊ด <laughs> จะตื่นเต้น
ก็จะเรียกว่าไงก็คือสื่อกันทางจิต
ครับ
สื่อกันทางจิตนะ
อ๋อคุยกันข้างใน
แต่ถ้าขึ้นมาจริงๆเนี่ย
ทางจิต คุยกันข้างใน
ข้างใน
โอ้โห
ครับ
แบบบางทีนะเตรียม iPad เตรียมอะไรคือจะถ่ายละ พอท่านขึ้นมาจริงๆไม่ละอ้ายละเรียกคนนู้นคนนี้มาดูกันละ
หมายถึงพี่แหม่มมันละฮะ
ใช่
อ๋อดีใจอ่ะ
ดีใจเป็นปิติแบบอุ้ยไม่อยากเชื่อมีจริงเนาะอะไรจริงเนาะ
อืม อืมครับ
ก็ขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงว่าทำไมปรากฏการณ์
ครับ
ครั้งที่หลายครั้งที่ผ่านมาทำไมบันทึกภาพมาได้ก็เพราะอย่างเงี้ยก็เพราะคนที่เห็นแล้วจะลืมจะปลื้มปิติจะแบบ
ตื่นเต้น ทุกคนจะเป็น
อยู่ในภวังค์อ่ะจนลืมบันทึกภาพอ่ะ
อืม อืมครับครับ เป็นอย่างนั้นนะฮะ
<laughs>
แล้วหลังจากที่ความเชื่อเรื่องนี้นะฮะผ่านเข้ามาในชีวิตของพี่โชคอนันต์พี่แหม่มเนี่ยเห็นบอกว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างพี่
ถ้าเป็นรูปธรรมให้สัมผัสได้จริงๆเนี่ยก็อาจจะพูดยาก
ครับ ครับ ครับ
นะครับแต่ในเรื่องของความเชื่อต่างๆเนี่ยที่เราคิดว่ามันเป็นปัญหา
ครับ
อะไรต่างๆเนี่ยพอเราตั้งจิตอธิษฐานขอเนี่ยจากยากก็จะเป็นง่าย
อุปสรรคปัญหาน้อยลง
คื อเราเองเนี่ยเราจะรู้
ครับ
ว่าสิ่งที่เราขอท่านท่านให้มาแล้วนะ
ครับ
ตอนนี้ที่ดังเพราะว่า ปู่เราอะ จะปู่อือลือพ้นคำสาป
ครับ
ทุกอย่างมันจะเปิด
ครับ
พอเปิดแล้วท่านก็จะตามลูกหลานลูกหลานอยู่ตรงไหนคือจะต้องได้มา
ครับ
แล้วก็จะนำความเจริญมาสู่บ้านสู่เมืองเขากำลังสร้างบ้าน
ครับ
เหมือนในตำนานที่เขาพูดกัน
อ๋อ
ค่ะ
ปู่อือลือเนี่ยถูกสาปอะไรฮะตอนนี้เล่าให้ฟังอีกทีได้ไหมฮะจะได้รู้เรื่องกันทุกคนเลย
ก็คือเขาเป็นเจ้าเมือง
ครับ
เขาเป็นเจ้าเมืองแล้วเขามีหลานที่แบบ
ครับ
รูปงามอะไรนี้ ลูกสาวพญานาคที่อยู่เมืองบาดาล
ครับ
ก็คือขึ้นมาแล้วก็รักกัน แล้วทีนี้สมบัติของพญานาคมันจะเยอะ
ครับ
ก็ต้องเอาขึ้นมา
ครับ
พอรักผู้ชายคนนี้มาก
ครับผม
ก็ขึ้นมาสร้างบ้านแปลงเมืองช่วยกันอยู่กันไปนานแล้วก็ไม่มีบุตร
ที่เป็นผู้ชายรูปงามมากเนี่ยรู้ไหมว่าเมียคือพญานาค
ไม่รู้ค่ะ
ทีแรกไม่รู้นะ
ไม่รู้ค่ะ
คือไม่รู้เลยถูกไหมฮะ
ไม่รู้เลยจนแบบนางพญานาคเขาตอมใจ
ครับ
ตรงที่ว่าสามีอยากมีลูกพอตอมใจพอป่วย การที่พญานาคหลับลึกหลับสนิท
ครับ
เหมือนในตำนานก็จะกลายร่างเป็นพญานาค
ครับ
พอกลายร่างปุ๊บก็จะรู้แล้วทีนี้ ก็คือจะต้องโดนขับ
พอสามีมาเห็น
ทั้ง
เมียเป็นพญานาค
ใช่ทั้งเจ้าปู่เห็นปุ๊บก็คือต้องโดนขับออกจากบ้านจากเมือง
อืม ครับ
ก็ตอมใจก็ลงเมืองบาดาลพอลงเมืองบาดาลปุ๊บพ่อเขาอ่ะก็คือต้องการทรัพย์สมบัติทรัพย์สินน่ะ
ครับ
กลับคืนบาดาล
ครับ
แต่มันคืนไม่ได้แล้วเพราะมัน ไปอย่างอื่นหมดแล้ว
ครับ
ใช่ลูกก็ขอร้องไว้อยู่ว่าอย่าทำอะไรหน้าอะไรแบบนี้ลูกป่วยอยู่พูด
ครับ ครับ
ก็คือหลับอยู่ข้างล่างนั่นแหละแต่พ่อก็ขึ้นมาถล่มบ้านถล่มเมืองแล้วก็โกรธแค้นมาก
ครับ โกรธแค้นมาก ครับ
แล้วก็สาปเจ้าปู่อือลือ อยากให้รู้ว่าการเป็นพญานาคเป็นยังไง ก็ถูกสาป
ให้เป็นพญานาค
ให้เป็นพญานาค จะพ้นคำสาปได้ก็ต่อเมื่อ มีเกิดขึ้นจังหวัดใหม่ มีลูกชายกลับมาอยู่ที่เดิม มาสื่อมาอะไรปุ๊บ
โอ
ก็คือนี่แหละ คือตำนาน
้ อันนี้ก็คือตำนานที่เกิดขึ้นในอดีต
ค่ะ
แล้วก็ตำนานเนี่ยก็ช่างมาสอดคล้องกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน
ค่ะ
นั่นก็คือจังหวัดบึงกาฬนะท่านผู้ชมแต่งตั้งเป็นจังหวัดใหม่เมื่อปีอะไรฮะ
2554 นั่นแหละ
มันเหมาะเจาะ
เป๊ะ
ทุกอย่าง
มันเป๊ะตอนพอดีที่นะ
ครับ
ใช่
ใช่
พี่โชคอนันต์มานะฮะมาอยู่เป็นผู้กำกับนะบึง
มาอยู่ ครับ
ใช่
โขงหลงก็
ค่ะ
ครับ
54พอดี
ครับ
ค่ะ
จังหวัดบึงกาฬก็แยกออกมาจากจังหวัดหนองคาย
ครับ
อันนี้ก็คือกลายเป็นเมืองใหม่แล้วนะ
ครับ
ค่ะกลายเป็นเมืองใหม่
กลายเป็นเมืองใหม่แล้วนะผ่านมาไม่รู้กี่พันปีก็ว่าไปนะ
เป็นเมืองใหม่ครับ ครับ ครับครับ
ค่ะ
แล้วก็มี
ครับ
ลูกชายมา
ครับ
หลังจากนั้นนี่ก็หมายความว่าคำสาปก็จบสิ้นแล้ว
จบสิ้นแล้วกำลังเจริญรุ่งเรือง
เพราะว่าสาปมาอย่างยาวนาน
ก็ภูลังกาเนี่ย ก็มีมานมนานแล้วแต่ทำไมคนไม่รู้จัก
ครับ
ทำไมไม่โด่งดังทำไมไม่เป็นแหล่งที่ท่องเที่ยว
ครับ
ก็ถึงบอกว่าตอนนี้ในเมื่อท่านพ้นคำสาปแล้วอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเปิด
ครับ
ก็คือถึงการเวลาเปิดบ้านเปิดเมืองให้คนได้รู้จัก
อืมครับ
นะฮะพอถ้ำนาคาดังปุ๊บ ลูกหลานบริวารท่านอยู่ที่ไหนท่านก็ดึงดึงดึงมาคล้ายๆกลับบ้านกลับเมืองมาเยี่ยมชมบ้านชมเมืองเพื่ออะไร เพื่อจะได้สร้างเมืองใหม่ให้เจริญรุ่งเรืองก็คือเนี่ยเห็นไหมบึงโขงหลง
ครับ
เมื่อ10 ปีที่แล้วนะอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยความเจริญรุ่งเรืองทางด้านเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ย ก็อย่างที่ภาพที่เห็นที่คุณหนุ่มเห็น
ครับ โอ้นะครับ
เนี่ยแล้วถ้ำนาคาเองเนี่ยอยู่บนเขาเนี่ยไม่ใช่เกิดขึ้น เมื่อไม่กี่ปีนี้
ครับ
เกิดมานมนานแล้วทำไมมาโด่งมาดังช่วงนี้เพราะท่านเปิดให้ในเมื่อเปิดทุกอย่างเนี่ยเปิดในที่นี้หมายความว่าเปิดจิต
ครับ
เปิดจิตคนรับรู้ปุ๊บเนี่ย
ครับ
ก็อยากมาชมอยากมาเที่ยวถูกไหมฮะก็เหมือนทั้งทีมงานคุณหนุ่มเนี่ยก็อยากจะมาดู
ครับ ครับถูกครับ
มาชมมาเที่ยวอย่างนี้นี่ก็คือการเปิด
ครับ ครับสำหรับผมก็ถือว่า Amazing นะผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีความเชื่อความศรัทธาในเรื่องราวของพญานาคนะผมก็ไม่เคยมานี่ก็เป็นการพามาบึงโขงหลงครั้งแรกและได้ฟังเรื่องราวจากพี่โชคอนันต์พี่แหม่มนะก็โอ้โหดีใจมากนี่คือ คนต้นเรื่องเลยล่ะ <laughs> เรื่องราวเหล่านี้เป็นความเชื่อความศรัทธานะฮะท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะดูแล้วก็อย่างพี่แหม่มบอกนะหาว่า เราบ้าบ้างหาว่าเราอะไรต่ออะไรนะพี่โชคอนันต์บอกว่า เจอมาเยอะ
ใช่มาเยอะ
ได้ยินแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วนะพี่นะ
เฉยๆ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะสำหรับผมแล้วเนี่ยถ้าความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเราไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนหรือเราไม่ได้ไปหลอกใช้ความเชื่อความศรัทธาไปหลอกเอาเงินคนอื่นมานั้นผมถือว่าไม่ถูกต้องนะครับแต่ถ้าเรามีความเชื่อความศรัทธาอย่างตั้งมั่นแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับพื้นที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมแล้วมันก็เกิดสิ่งดีๆให้กับตัวเองเนี่ยโหเชื่อไปนะครับไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะฮะขอบคุณพี่นะโชคอนันต์นะพี่แหม่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะนั่งเรือดูบึงโขงหลงแบบใกล้ๆเลย
นะมามีมามหาลาภาอิติพุทธสะสุวรรณังวาลจตังวามณีวาทนังวาพีชังวาอัตถังวาปัตถังวาเอหิเอหิอาคัจเฉยะอิติมีมานะมามิหัง
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ